พี่ก็เตรียมคำถามมาเยอะเลยนะ
ตอบก็แป๋วเรื่องอะไรก่อนลูก ตอบก็
<laughs> ได้หมดเลยฮะ
ไม่งั้นคุยเรื่องซีรีส์ก่อนเป็นไงบ้าง feedback
feedback ก็กระแสดีขึ้น เรื่อยๆเลยครับแบบทุก EP
ทุก EP เลยใช่ครับ อย่าง EP ล่าสุดก็7ล้าน ว้าว
ยอดเทรนแบบว่าโหทุกคนแบบ
โหดมาก
สู้มากแบบ นิวอะไรนะ
High New ใช่ไหม
ไอ้
นิวไฮ
ไอ
อ่ะ take สองอ่ะเป็นไงบ้างกระแสเป็นไงนะเมื่อกี้
กระแสก็ดีเลยครับผมได้แบบว่าแบบล่าสุดนี่คือแบบ7ล้านได้แบบเป็นแบบ
สุดละ
High New เลยใช่ครับ
เรารู้สึกไงบ้างเราทำเกินหน้าพ่อครู คือศิษย์ไปก่อนอาจารย์อาจารย์ยังไม่มาแต่ศิษย์ไปก่อน
อะไร
ไปไหนอะครับผม
สิ
รีบกว่าแม้จะเป็นห้องเก็บของแต่เราเริ่มก่อนอาจารย์
ไม่มีนะครับถ้าเราเข้า
หลักฐานมันอยู่ในเอ็ก
อ๋อหลักฐานมันมีเหรอฮะ
เราต้องเปิดไหมอะหลักฐานเนี่ย
อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้
เป็นไงบ้างคือฮามาก
อาจจะไม่เปิดดีกว่า
จริงเราก็ เรา insert เหรอ ก็จริงๆเรา มันก็ไม่ได้รีบหรอกครับแต่ว่ามันเราระลึกชาติได้พอดี
อ๋ออยู่ดีก็เราลึกขึ้นมา
เรา
ไม่มันอยู่ที่จังหวะ
ระลึกได้พอดี จังหวะมันแบบมัน timing พอดีตอนนั้นว่าแบบ ยังไงดีนะสองคนด้วยอะไรกันนะครับ
เพราะอย่างหลายคนมองว่าสถานที่มันไม่น่าเอื้อแต่ว่าเราก็ไปได้
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบโหแคบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
มันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้น
จ้า
ก็อย่างน้อยก็วางเตียงได้
มัน เล่าให้พี่ฟังนี้มันเป็นยังไงบ้างในฉากซีนนั้นน่ะการถ่ายทำเป็นยังไง
การถ่ายทำก็จริงๆการถ่ายทำก็เป็นไปได้ราบรื่น
ราบรื่นครับ
ราบรื่นจริงๆก็คือทุกอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือแบบมันถูกการบีบมาหมดแล้วถูกการออกแบบมาหมดแล้วจริงๆครับก็
ใช่
เป็นอีกซีนที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากๆทั้งเราด้วยและทางทีมงานด้วยว่าอยากให้ภาพที่ออกมาทั้งหมดมันออกมาสวยออกแบบว่าดูแล้วมันเป็นแบบศิลปะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
แต่ว่าเราดูแล้วก็ออกมาตามที่เราแบบตั้งใจจริง
แปลว่าในฉากคือผู้กำกับก็ต้องมาคุยกับเราว่า
ๆใช่ใช่
ดีไซน์ไม่ใช่ว่าดีไซน์ออกมาแบบไหน
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ก็ออก
เรามีเสนอไหม
<laughs> อะไรนะฮะ
ใช่ไหมเขาต้องคุยกับเราอยู่แล้วเพราะมันในฉากมีเราแค่สองคน
ไม่ใช่หมายถึงว่าดีไซน์ออกมาแบบไหน
เขาบีบมายังไง
ก็
NC ของเราของคู่เราเนี่ย
ของเราใช่ไหมครับก็ด้วยตัวเราที่เป็นแบบ หนุ่มเนิร์ดมากๆที่แบบมันไม่เคยมันก็อาจจะแบบ จะมีความเขินมันจะมีอาจจะเป็นซีนหนึ่งที่แบบทุกคนน่าจะสังเกตเห็นที่แบบเราแบบ เขา
อะไร
<laughs> เราพูดอะไรได้บ้างเนี่ยเราก็เหมือนมันเขินนะแล้วเขาก็เหมือนดึงมือเราออกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไว้ใจเราเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะใช่เราก็ทำตามที่เขาแบบบีมาทุกอย่าง
ใครใครเขินกว่ากัน
เราเขินกว่าเราเขินกว่า
ใน character เราเขินแต่ดูเราเหมือนเราพร้อมในเรื่องใน
เราใช่
character
หมายถึงเฟิร์สเหรอ
เฟิร์สหมายถึงว่า character ไม่ได้ยังเฟิร์สยังไม่พร้อมเป็นไงบ้างกับซีนนี้
อ๋อ character เหรอฮะ
เขาบีบยังไงว่าใน NC อันเนี้ย
ก็บีบแบบว่า แบบ ประมาณนี้
ประมาณไหนแล้วลูก
แบบว่าภาพรวม
ประมาณไหนประมาณเขาอยากให้
<laughs>
character เราแบบไหน
เพราะเหมือนว่าในช่วงแรกเฟิร์สจะต้องเป็นคน
ตอนนั้นเป็น
นำไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เหมือนเขาบอกว่า เจดก็แบบพอทำเป็นบ้างแต่ก็ครั้งแรกเหมือนกันอันนี้ผมก็ยังงงอยู่จนถึงตอนนี้
ใช่ใช่แต่จะมีความกล้ามากกว่าตัวของชันวีทอะไรเงี้ยใช่
แต่ก็เรียกว่าแบบไทม์ไลน์แบบแตกแตนมากวันนั้นเออเราเป็นยังไงบ้างเราอ่าน
อุ้ย
feedback แล้วเราแบบรู้สึกยังไงเขินหรือยังไงบ้าง
ก็หลังจากอ่านก็จริงๆ จริงเขินนั่นเองไม่ได้อ่ะเขินตั้งแต่ดูเพราะว่า
เกิด
EP 7เราดูกับแบบพี่ๆทุกคนในแบบ
ในโรงใช่
ในฮอลใช่แล้วแบบ คือขาผมไม่ติดพื้นเลยอะผมแบบว่าใช่เขินเขินมากแต่ก็ขอบคุณที่แบบทุกคนชอบซีนนั้นจริง
ได้เข้าไปดูไหมคะไปถึงที่แฟนๆเขาแท็กมา
ๆดูฮะผม
อ่า
ส่วนมากเขาจะแท็กฉากไหน
ดู <laughs> EP 7ใช่ไหมหมายถึง
เออ moment ไหนเขาอยากจะ moment ไหน
EP ไหนที่ส่วนใหญ่เขาแท็กมาครับ
อ๋อนั่นไง moment นั่นไง
ส่วนใหญ่ก็ซีนหนึ่งที่แบบทุกคนแท็กมาบ่อยเลยก็คือซีนเต้นหน้าฮ้าน
อ่า
เพราะว่าแบบมีเพลงของเราด้วยอะไรเงี้ยใช่ กับซีนในห้องเก็บของด้วยอะไรเงี้ยก็หลายๆซีนจริงๆเขาแท็กมาหมดแหละ
ใช่
ครับ
อ่ะพี่ถาม
ภาพรวม
โค้ชว่าคิดว่าในห้องเก็บของมันเป็นอุปสรรคมั้ย มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านอกจากของมันเต็มมันร้อนหรือว่ามันยังไงมั้ยตอนถ่าย
มันยุงครับ
ยุง
หลักๆเลยคือยุงแล้วแบบว่าเราถ่ายไปอย่างสมมติเราถ่าย
อ่า
cut แรกเสร็จ cut ต่อมาแขนเราแดงแล้ว
อ่า
นะฮะเราก็ต้องมาคอยกบเงี้ยครับ
แดงเพราะว่ายุง
ใช่ครับ
เออและอะไรต่อแล้วมันต้อง improvise มันหรือว่ายังไงคุยกันยังไงแล้ว
ไม่มีเลยครับคือเล่นตามที่แบบ
อ่าเล่น ก็ตามบท
ได้ตามบทเลยใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขินกันเองหรือ
ครับ
เอา
เขินกัน พี่งงไปหมดแล้ว
แต่ก็แบบว่ามีเสียงแบบชื่นชมเราสองคนเยอะมาก
เออ
ขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ในเรื่องนี้เนาะ
เราดูกี่รอบ
อืม
uncut
ผมไม่ดูเลย
ทำไมอ่ะ
ผมดูแค่ในโรงกับพี่ๆมันเขินดูแค่
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ตอนดูเอง
ซีนอื่น
ไม่เขาดูไม่ไหว
ดูไม่ไหวคือยังไง
จริงเหรอ
คือแบบปกติอะถ้าเป็น EP อื่นอะเขาจะดูหลายรอบเขาจะแบบเขาชอบดูอะไรเงี้ยดูหลายรอบแต่พอ EP นั้นเขาบอกผมว่าเขาไม่กล้าดู ไม่
มันเป็นยังไงลูก
มันเขิน
มันเขินตรงไหนมันเขินตรงไหน
มันเขิน
มันเขินทุกตรง
เขิน
เออ
เออครับ
แล้วต้นดูกี่รอบ
นั่นเหรอนั่นก็ กลับมาดูคืนนั้นเลยอีกรอบหนึ่งมาเก็บ
อ่า
detail ว่าแบบเอ้ยมันมี detail ตรงไหนที่เราพลาดไปหรือเราหลุดไปที่แบบไม่ได้โฟกัสหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่ดูใน hall มันแบบเสียงกรี๊ดค่อนข้างดังอะไรเงี้ยกลับมาฟังเพลงที่ออกไปกลับมาดูซีน detail เล็กๆน้อยๆว่าแบบซีนท้ายกระบะเป็นยังไงซีนในห้องเก็บของแบบมีอะไรที่แบบ เราเล่นไปแล้วแล้วแบบเออเราชอบตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะเรื่องเพลงเนาะหลายๆคนแบบว่าได้ยินมันนิดนึง
ฮะ
แล้วเสร็จแล้วแบบเหมือนทุกคนรอคอยเออยังไงซิพี่เติ้ลทำไมมันถึงแบบยังไม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ จริงๆจริงๆที่ทุกคนได้ฟังไปในซีรีส์ก็คือจะเป็น วันนั้นนะครับที่ไปอัดคือเสียงเรามันไม่ได้พร้อม100%ที่ออกมาก็เลยแบบ เขาก็เลยบอกว่าให้เอาเนี้ยไปใช้ก่อนในซีรีส์เพราะว่าอยากให้เพลงเราออกแล้วในฉากนั้น แต่ว่าตอนที่ไปอัดอะคือเสียงยังไม่พอ ก็เลยแบบยังไม่ได้อัดทั้งเพลง แต่ตอนนี้คือไปอัดใหม่แล้วเต็มๆทั้งเพลงแล้ว ก็จริงๆอีกไม่นานหรอกทุกคนกันนะ
พร้อมปล่อยเลยพรุ่งนี้ปล่อยเลย
อาจจะยังเพราะว่าล่าสุดนี้เพลงฮาริสกำลังจะปล่อยใช่ก็เลยแบบอาจจะต้องเว้นไปนิดนึงใช่ครับ
ซึ่งหลายคนก็ค่อนข้างจะดราม่านิดนึงพี่เติ้ลได้ไปเห็นข้อความไหมคะ
ดราม่าเรื่องอะไรนะครับ
หลายคนบอกเอ๊ะเมื่อไหร่ทำไมเพลงไม่ออก
ว่าทำไมเพลงไม่มา
อ๋อ
สักที
จริงๆจริงๆจริงๆใกล้แล้วล่ะครับเพราะว่าจริงๆก็คือเราก็อยากทำให้เพลงนี้ออกมาดีที่สุด เพราะว่า มันก็เป็นเพลงที่แบบทั้งทีมงานด้วยทั้งตัวเราด้วยตั้งใจที่อยากจะแบบให้ทุกคนได้แบบฟังเพลงนี้แบบ ที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้อัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อีกไม่นานจริงๆนะว่าอีกไม่นานก็น่าจะได้ฟังเพลงคู่ใหม่
ได้ฟังยังคะเฟิร์สได้ฟังยัง
ฟังแค่ท่อนฮุกครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
พี่เต้ยไม่ให้ฟัง แล้วพี่เต้ยบอกว่ารอฟังทีเดียว
พี่เติ้ลไม่ให้ฟัง
ใช่
พี่เติ้ลโกง
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้เราฟัง
เรารอเซอร์ไพรส์ทีเดียว
รอเซอร์ไพรส์ทีเดียว
ถ้าต้องตกลงผมไม่ได้ฟัง
<laughs> ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วฟังหลายวันมากแล้วน่าจะเป็น week แล้วนะคิดว่า
งั้นก็รอ
ฮะ
เพลงของเฟิร์สได้เลย
อ่า
4 EP
เหลืออีก4 EP จะมาใน EP ไหน
เออ
อาจจะเป็น13
13 เลยแล้ว14ก็คือเป็นเพลง
ใช่ครับผม เป็นเพลงคู่
ที่เขากำลังติดกันว่าจะมีต่อหรือเปล่าก็คือเฟิร์สบอกแล้วว่ามีแน่ๆจะไม่จบที่
อะไรนะฮะ
EP 12จะมี13 14
มี13 14
เปิดพูดไปเรื่อยนะเอาดี
อ่ะแสดงว่าเราก็ตั้งตารอได้ใช่ไหม
ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่ายังไม่
แสดงว่าที่เราเห็นในห้องเก็บของนั่นคือแค่เริ่ม
อันนี้อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้เลยอันนี้เราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
การโกหกที่ตาพูดนี้พี่ว่ามันไม่ได้ลูก
<laughs>
พี่เติ้ลเราถ่ายจบเอ้ยเราถ่ายไปแล้วยังไม่จบนะเถอะ
เออ อ่ะ เฟิร์สไม่มีอีกไหมหลังจากนี้ไป
อ่า
พี่จะเชื่อเฟิร์ส
ต้องจับตามองฉากไหนหรือว่า EP ไหน
เท่าที่ผมอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเดานะผมว่า EP 9เนี่ยเป็น EP ที่น่าจับตามอง
จับยังไงพี่ได้ตั้งตารอ
เพราะว่าเป็น EP ที่ทุกคนอาจจะต้องเสียน้ำตาของจริงอันนี้
spoil ได้มานิดๆหน่อยๆว่ามันยังไง
ใช่
คือผมพูดได้แค่2คำเท่านั้น
ว่า
ว่า
สระบัว
ว่าอะไร
อ่ะแล้วพี่เติ้ลเห็นด้วยกับน้องเห็นด้วยกับเขาไหมว่า
ผมคิดว่านะ EP 9หวาน หวานเลย
ไปถึงคู่เรา
สระบัวเติมน้ำตาล
<laughs> ตัดขาเลย
เออ
เออ
ไปถึงคู่เราก็คือจะไม่ได้แบบแค่จับมือแล้ว
จับอย่างอื่นเหรอ
จะหวานแล้วจะหวานแล้วใช่ไหมไปถึงจะหวานแล้ว
<laughs> ไม่เราสุดท้ายเราแบบต่อให้เราจะหวานกับเขาแค่ไหนสุดท้ายเราก็เป็นได้แค่เพื่อนอยู่ดี
อ๋อ
เห็นมะเห็นมีมนี้ที่มันตัดมะ
ใช่
มันตัดมาอยู่นั่นน่ะเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่เพื่อน
ก็เรื่องจริงผมพูดเรื่องจริงแล้ว
หมายถึงเรื่องจริงในซีรีส์หรือว่าในเรื่องจริงในชีวิต
<laughs> ในซีรีส์ในซีรีส์
เออ
ในซีรีส์
อ่ะแล้วในชีวิตอ่ะ
ในชีวิตเราเป็น partner เราเป็นพี่น้องกัน
ครับผม
จะมีโอกาสข้าม partner ไหมคะ
ไว้ เป็นแบบว่า
partner ชุบแป้งทอด
เออ
ถ้าพูดอย่างนี้พี่จะเข้าครัวเอแคร์นะ พี่แค่ใส่เสื้อเบอร์56นะ
โอ้โห
อืม อะยังไงป๊อปกับแป๋วยังไง
ฮะ
ครับผม
ยังไงจะฮะ
ที่เขาถามไงว่าใส่เสื้อเบอร์56
อ่า
อ๋อครับผม
เออเป็นยังไงแล้วก็แค่มาถามเราไง
ดีดีครับผมเลขสวยเลย
เลขสวย
ได้
ใช่ฮะ
แล้วหวยออกด้วยงวดนั้น
อ๋อใช่เออใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่ะพี่เติ้ลขออนุญาตถามถึงที่เจอเหตุการณ์คนตาม
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเล่าได้ไหมคะว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือจริงๆเหมือนตอนนั้นนะครับเราก็เหมือนแบบกำลังนั่งรถตู้กลับคอนโดใช่ครับแล้วก็แบบรถตู้คือกำลังจะจอดที่ตรงแบบด้านหน้าแหละฮะแล้วก็เหมือนแบบ อันเนี้ยเราก็ไม่ได้มองชัวร์ๆแต่ว่าคือเหมือนเขาก็เดินแบบตัดหน้ารถตู้ไปแล้วเหมือนเขาก็ เหมือนถือกล้องรอเราแบบลงจากรถเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเขาก็เหมือนแบบหลังจากนั้นก็เหมือนไปนั่งใต้คอนโดแหละครับแล้วก็เหมือนแบบมันก็ feel น่าจะแบบกรี๊ดอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าว่าแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่รถตู้ก็บอกว่าแบบเออเหมือนจะใช่นะอะไร
คือเขามารออยู่แล้วเหรอ
เหมือนจะครับนั่นก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
แปลว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ที่นี่
ว่า อืมอันนี้ต้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารู้อยู่แล้วหรือว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยเหมือนกันก็ยังไม่ชัวร์เลยครับ
เคยเจอเขามาก่อนไหมคะ
เต้นน่ะไม่ได้มองหน้าเขาชัดๆใช่ครับแบบไม่พยายามไม่มองพยายามแบบเหมือนแบบก็ไม่ได้พยายามจะไปสบตาเขาว่าเออเราอะไรนะอะไรเงี้ย อืม
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ยังเจอเขาไหม
ไม่เจอแล้วหลังจากเหตุการณ์ก็
ไม่เจอ
ใช่ไม่เจอเลยหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็เราก็พยายามลงมาเราก็เช็คตลอดว่าแบบเออมีใครไหมหรือว่ามีใครรู้จักเราไหมอะไรเงี้ยก็ไม่เจอเลยหลังจากนั้น
เรื่องที่ห่วงที่สุดอะ กับเหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่เราห่วงที่สุดคืออะไร
จริงๆก็ <coughs> คือเราก็ไม่อยากให้แบบว่าแบบมีพี่ๆคนไหนแบบตามเราไปถึงคอนโดอยู่แล้วเราก็แบบเราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเพราะว่าเวลางานพวกเราสองคนก็เต็มที่จริงๆแบบเวลาเราออกไปไหนแบบเจอแฟนพี่ๆแฟนคลับเงี้ยเราก็แบบทักทายทุกคนอยู่แล้วเราก็แบบเหตุการณ์นี้เราก็ไม่จริงๆเราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลยเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยจริงๆรวมถึงทุกคนนั่นแหละใช่ครับแล้วก็อยากให้แบบ ให้แบบ support กันจริงๆก็ตามงานอะไรอย่างนี้ดีกว่า
เคยเจอไหมคะเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เคยครับอ๋อหมายถึงอ๋อเจอเรื่องพี่เติ้ลเนี่ยแหละครับ หมายถึง
เอาใหม่หมายถึงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
แบบคนตาม
เจอ
เคยไม่ใช่เธอเหตุการณ์
อ๋อหมายถึงแบบผมเคยโดนตามไหมเงี้ยเหรอครับ
เออ หรือเราไม่รู้ตัว
อาจจะไม่รู้ตัว
ผมอาจจะไม่รู้ตัว
ตอนนี้จะตามอยู่ข้าง
ตอนเนี้ย
<laughs> เป็นผมแล้วแหละผมตาม
ๆเออ
คือ
นอกจากเพื่อนแล้วเป็นซาแซงด้วย
แปลว่าจริงๆเฟิร์สเป็นคนแบบช่างสังเกตอะไรไหมอะ
<laughs>
ไม่น่า
อาจจะยัง
อาจจะบางที
หมายถึงว่าพอมีพี่เติ้ลคอยดูแลเราก็เลยไม่สนใจ
อ่ะ ไม่งั้นเฟิร์สอธิบายบางทีของเฟิร์สคือยังไง
อาจจะแบบว่าสมมติถ้าแบบมีคนมองแบบจ้องเราจริงๆเราถึงจะรู้สึกไงครับถ้าแบบถ้าเขาเนียนเราก็ไม่เห็น
ก็คือปกติก็คือ ไม่เจอ
ไม่ยังผมยังไม่เคยเจอ
มีอะไรจะฝากบอกเขาไหมว่าเออถ้าเขาชื่นชอบเราจริงก็
ครับผมก็จริงๆถ้าชื่นชอบเราจริงๆชื่นชอบเติ้ลจริงๆชื่นชอบน้องจริงๆก็มาเจอกันที่งานติดตามกันที่งานดีกว่าแบบมาทักทายกันได้ไงเราก็แบบ เราจะแบบพยายามมองหาทุกคนอยู่แล้ว
อ่า
โอเคนะคะ
โอเคอ่ะปิดท้ายอยากฟังพี่เติ้ลลองสักหนึ่งท่อน
ครับผม
ลองได้สักหนึ่งท่อน
เพลงเติ้ลใช่ไหมครับ
ครับ
ว้าว
เออสักหน่อยสักหน่อย
ว่า
ไป
ไม่รู้เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารัก ใช่หรือเปล่า
ว้าว
นี่เขาขอรัดได้นะครับไม่เคยฟัง
ไหนบอกไม่เคยฟังอ่ะ
เขาเคยฟังแค่ท่อนฮุกในซีรีส์แค่นั้นเลย
ไปฟังแค่ท่อนฮุกเนี่ยแหละ ใช่แต่ว่าฟังหลายรอบแล้ว
อ่า
เพลงตัวเองจำได้แบบนี้ไหม
เพลงไหนนะ
เพลงของตัวเองอะจำ
<laughs>
ผมจำเนื้อได้ทั้งเพลง
เนื้อได้แบบนี้ไหม
อ่า
ครับเพลงตัวเอง
โอเคค่ะขอบคุณ
อินเสิร์ตจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม